อาจารย์พ่อท่านและก็ศิกมาศทุกรูปนะครับ
เอา
ผม _ถาวรแท้ๆทะเลธรรม้นะครับ
โอ ยดา ราแห่งตรังนี่
คือผมมีคำถามลึกๆอยู่ 2-3 ประเด็น แต่ว่าจะถามประเด็น
โอ้ตั้ง 2-3 ประเด็นเนี่ย เวลาจะพอไหมเนาะ
เพราะวันก่อนถาม ประเด็นพ่อท่านตอบได้ประเด็นเดียววันนี้จะถามหนึ่งประเด็นครับ ผมได้อ่านในปิฎกนะครับ
เอาเลย
เล่มที่ 12 เรื่อง อนุมาตสูตรครับอนุมานสูตร
อะไรนะ
ข้อที่ 221ว่าบุคคลที่ว่านอนสอนยาก16ข้อ
อะไร คนที่ว่ายาก
ครับ อนุมานสูตรครับ
ว่าไปนะเดี๋ยวผมจะค้น
เล่มที่
อนุอะไร
ตาม
อนุมาน
อนุมานสูตร
อนุบาลอ๋อ
อนุมาน
ว่า อ๋อคนยังเป็นอนุบาลอยู่
ว่าไปเลยครับ
ข้อ 221 นะครับ ข้อพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลว่านอนสอนยาก16ข้อ ครับผมอยากถามว่าไอ้กิเลสตัวนี้นะครับ เพราะว่าได้ฟังพ่อท่านก็เยอะศึกษาก็เยอะ แล้วก็ทำไมมันยังว่ายากอยู่ นะครับอยากให้พ่อท่านให้คำที่ว่าจำกัดความลงให้ชัดเจนเผื่อว่า จะได้หมดกิเลสว่ากันเลย
มันซับซ้อนเนาะ เราก็ว่าเราไม่อยากจะเป็นคนดื้อด้านนะ
ครับ
เราก็เป็นคนอยากเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายนะทำไมมันยังดื้อด้านยังมันยังไม่ออกมันยังไม่ได้มันยังไม่เลิกมันยังไม่หยุดก็พ่อท่านก็ว่าเหลือเกินด่าเหลือเกินอะไรเหลือเกินแต่ทำไมมันยังไม่หยุด
ครับ ครับ
เพราะงั้นก็มันเป็นอย่างนี้ คุณไม่ได้ทำไปตามลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ คุณนึกว่าคุณเองเนี่ยคุณทำได้สูงแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นหลงถึงปรมัตถ์ในระดับด้านใน ด้านในด้านอัตตา ด้านนอกคุณเผิน คุณติดหมากติดพลูอยู่ คุณก็ไม่รู้คุณนึกว่าคุณเป็นอรหันต์คุณเป็นจิตวิญญาณเหมือนมหาบัวเนี่ยอย่าไปดูถูกด้านหยาบด้านนอกอย่าไปกลัวว่าเรามาปฏิบัติตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับข้าวของที่เป็นทุจริต สัตว์นี่คือชีวิตจะต้องเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันมีหวังประโยชน์เพื่อ หวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวง มีเอ็นดูมีเมตตา ส่วนวัตถุนั้นอย่าทุจริต อย่าไป เอาไม่ใช่ของเรามาเป็นของเราอย่าไปโกงอย่าไปปล้นไปจี้ไปแย่งไปชิงไปโลภ ไม่เอามาเป็นของเราแล้วเรากลับจะให้ของเราไปแก่เขาให้มากๆอย่างนี้มันก็เป็นภาวะซ้อนซ้อนซ้อนอยู่ในสภาพของ ข้อสองอทินนาทาน แต่จะต้องเป็นผู้ให้ไม่ใช่เป็นผู้เอา นะไอ้เรื่องเป็นผู้ให้ไม่ใช่เป็นผู้เอาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นเลยอาตมาว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจยากยิ่งกว่าเรื่องของสัตว์ เรื่องของสัตว์เนี่ย ไม่ฆ่าไม่แกล้งไม่ทำร้ายกัน แม้ที่สุดเราก็หวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่มันยังง่ายกว่า เรื่องวัตถุเนี่ย มันจะเป็นเราเป็นของเราเราจะสะสมเราจะหวงแหนเราจะตระหนี่ เรายังยึดเป็นเราเป็นของเรา หรือเรายังโลภมากมันซ่อนอยู่เยอะ มันไม่กล้าที่จะไม่มีทั้งที่คุณไม่เป็นไรอยู่ในสังคมเรานี่เป็น สาธารณโภคี คุณมีหมื่นล้านคุณเอามาเข้ากองกลางและคุณก็อยู่ที่นี่นะคุณก็ได้อาศัยใช้สอยคุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณมีหมื่นล้านและคุณก็เอามาเข้ากองกลางโดยเฉพาะกับอโศกเนี่ยโอ้โหคุณจะใช้กองกลางได้อย่าง ไม่มีใครต้านคุณเลย เพราะคุณให้ตั้งหมื่นล้าน พวกเราโหจะมีคนละหมื่นล้านที่ไหนมาเข้ากองกลาง ไม่ต้องหมื่นล้านร้อยล้านนี่ก็พิสูจน์ได้เลยถ้าคุณเอาเข้ามาให้ อโศกยังไม่มีใครมาเคยมาบริจาคให้ร้อยล้านยังไม่มีตั้งแต่อาตมาทำงานมา50 ปีนี่ไม่มี คนที่จะบริจาคให้ร้อยล้านไม่เคยมี50 ล้านยังไม่มีเลยทีเดียว50 ล้านไม่มีเลย นอกจากมารวมมันก็หมุนไปหมุนมา ไอ้กว่าร้อยล้านพันล้านอยู่แล้วมันก็มีได้ตั้ง50 ปีนี่เท่านั้นเอง เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำก็ไม่เคยมีเลย นะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดถึงแค่ความหวงแหนความยึดติดในข้อที่สองอทินนาทานเนี่ย เรื่องทานเรื่องอทินนาทานเนี่ยเป็นที่หนึ่ง เรื่องสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องง่าย เรื่องข้อสองเนี่ยอทินนาทานเนี่ยเป็นที่หนึ่ง ในปารมี10 ทัศนี่จบที่ทาน หรือเรื่องของปรมัตถ์ที่จะเรียนทาน เรื่องจิตให้เนี่ยเป็นที่หนึ่ง ถ้าคุณให้ทานเป็นไม่มีสัพเพโคเนี่ย จบเลย ถ้าคุณยังทำไม่ได้คุณจึงจะมี ตัวมีตนมีตัวกูของกูไปเรื่อยแหละตั้งแต่ปฏิสัมปัตโท สันนิธิเปโค จนกระทั่งถึงปุญญอะไร
ปุญชิตสามีติ
ปุญชิตสามิติ ไปอีก มันก็จะเป็นฉะนั้นไปนอกจากนั้นไปอีกเป็น อัตตะอะไร ปลื้มอะปลื้มอะ
ลืม
อะ
อัตตมนัตตา
โสมนัส อะ
อัตตมนัตตาโสมนัสสา
อะ อัตตมนัตตาโสมนัสสาปลื้มไปอีกที่ธรรมชโยเอามาใช้เหลือเกินนั่นน่ะหยาบที่สุดของการให้ภพชาติของการหยาบที่สุดก็คือที่ธรรมชโยแปลว่าโอ้ยเอามาให้ได้ให้แก่ หลวงพ่อผู้ อะไรหลวงพ่อ ผู้คร
ผู้ไม่ใหญู่
ไม่จริงครูไม่ใหญ่เอามาให้ครูไม่ใหญ่หมดเนื้อเลยหมดตัวเลยปิดบัญชีมานี่โอ้โห
ผู้ไม่ใหญ่
แล้วปลื้มเลยเนี่ยนั่นแหละไอ้ตัวปลื้มที่ใจพยัญชนะว่าปลื้มนะแปลมาจากในพยัญชนะในพระไตรปิฎกก็แปลตัวนี้ว่าปลื้มเหมือนกัน สมนัสสะอัตตาสมนัสสาเนี่ย คือมันเลยภพชาติของ
พุนชิสามิติ
พุทธิสามิติเป็นตัวเป็นตนจะได้ไปชาติโน้นชาตินี้ตายแล้วจะได้ไปมีสวรรค์มีวิมานมีเฟส2เฟส3อย่างฤาษีลิงดำก็มีวิมานทองวิมานเพชรวิมาน5ชั้น6ชั้น7ชั้นก็แบบฤาษีลิงดำไปก็เป็นอย่างนี้ไปอย่างเงี้ยคือไปสร้างภพสร้างชาติที่เป็นไม่มีของจริงเลยก็รอกันไป อะไรต่ออะไรไป ที่จริงจะว่าไม่มีของจริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเหมือนกับมันยังไม่จริงทีเดียวมันไม่ถูกทีเดียวมันมี คุณสมบัติของนามธรรม อย่างผู้ที่มี บารมีหรือว่ามีสภาวะ มีสาระสัจจะที่คุณจะต้องเกิดมามีวัตถุคุณก็มีวัตถุ คุณเกิดมาชาตินี้วัตถุของคุณหายากแต่คุณจะมีนามธรรม ที่มีได้ยากกว่าวัตถุอีก คุณก็จะมีนามธรรมที่มีได้ยากกว่าวัตถุสูงส่งกว่าวัตถุด้วย อย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นสัจจะของมัน คุณมีบารมีอย่างไหนอย่างใดนะมันก็จะเป็นอย่างนั้น born to be ของมันทุกอันไป สัจจะพวกนี้นี่จึงบอกว่าสมมุติไม่มีใครไปโกงไม่มีใครจะไป เล่ห์เหลี่ยมอะไรกับสัจจะได้เป็นอันขาด สัจจะจะซื่อสัตย์ที่สุดจริงที่สุดตรงที่สุดทุกอันนะ เพราะฉะนั้น ขอให้เรียนรู้ ธรรมะไปทีละระดับนะอย่างถาวรว่ามานั่นนะไปไล่ตั้งแต่สัตว์ ตัวเองอยู่ที่ปักใต้นี่เกี่ยวกับสัตว์ยังมีอะไรอะไรไหมเนี่ยยังไม่ ฆ่าเองไม่ขายเองแต่ก็ยังไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่กับสัตว์ไหม สอง วัตถุ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือพืช เรามีทุจริตในวัตถุหรือพืชหรือไม่ ไปไตร่ตรองในละเอียดละเอียดดีๆ จนกระทั่งคุณไม่ติดยึดว่าเป็นเราเป็นของเราและในวัตถุโดยเฉพาะ เข้ามาอยู่กับส่วนกลางสาธารณโภคีคุณก็ยังจะมาติ่งตองติ่งตองในนี้หรือคุณไม่มีแล้ว ใช้ในของส่วนกลางเลยมีไม่มีไม่ต้องเป็นเราเป็นของเราเลยถ้าเมื่อเราจะใช้เมื่อไรเราก็ไปเบิกเบิกไม่ให้ก็ไม่เอาถือว่าบารมีเรามีเท่านี้ อะไรเป็นอย่างนี้เป็นต้นผู้ที่ชัดเจนในตนเองแล้วกล้า มันเป็นอาสโพ มันเป็นความกล้าหาญของ จิตวิญญาณของฐานของมนุษย์ฐานะของมนุษย์ ของผู้เจริญตามลำดับตามลำดับ นะ เพราะงั้นก็ขอ เอาละอาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับถาวรนี่ก็ จะว่าไปแล้วขออภัยนะ มันปัญญาก็ต้องมีพอด้วย มันจะมีของ บอกของกลง ถาวรนี่มีปัญญาเชโกมันกลบปัญญาไม่ใช่ปัญญาความรู้เชโกมันกลบความรู้ปัญญาอยู่เยอะ จงไปลดความรู้เชโกลง ให้ความรู้ปัญญามันเด่นขึ้นมาบ้าง คุณยังมีความรู้เชโกมากกว่าปัญญาอยู่และคุณก็ยังยึดความรู้เชโกว่ามัน ยังเป็นประโยชน์กับกูยังเป็นประโยชน์กับกูความรู้ฟังดีๆนะตรงนี้ลึกซึ้งนะความรู้เชโกคุณยังยึดมันไว้มากอยู่ ทิ้งมันเลยความรู้เชโก มาเอาความรู้ปัญญา ต่างกันอย่างไรก็ต้องศึกษาเชโกมันคือเป็นตัวตนและวนอยู่ในโลกของตัวตนไม่หมดไม่หมด ถ้าคุณไม่เอาความเป็นตัวตนโลกในวนเวียนเป็นตัวตนของตนมาเอาหมดตัวหมดตนเชื่อว่าเราไม่ต้องมีตัวมีตนแต่มีพวก มีสาธารณโภคี มีเพื่อน มีอันอื่นที่ไม่ต้องเป็นตัวตนคนอื่นเขาเป็นรับเป็นตัวตนองค์รวมหมู่ทั้งหมู่รวมเป็นตัวตนคุณไม่ต้องมีตัวตนเลยคุณอยู่ในกลางความไม่มีตัวตน ซึ่งหลายคนก็ไม่มีตัวตนแต่ไอ้ความไม่มีนั่นแหละคือมีของส่วนรวม ล้านนี่แหละเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่ง หนึ่งเนี่ยเป็นล้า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 น นี่พยัญชนะใช้ได้เท่านี้ คุณเข้าใจตรงนี้ให้ได้ ความไม่มีของเราเลยนี่คือความมีทั้งหมดในมหาจักรวาลนี้ ทั้งโลก ขัดข้องไหม เข้าใจไหม เห็นไหม เนี่ยผู้เข้าใจจะเข้าใจเลยแล้วก็กล้าด้วยมันชัดยิ่งเราทำได้แล้วเนี่ยโอ้โหทำไปชัดขนาดนี้ นะ
สอนคุณถาวรคนเดียวได้ทั้งอโศก
โอ้สอนคุณถาวรคนเดียว กล้าข้ามฝันบอกสอนคุณถาวรคนเดียวได้ทั้งอโศกเลย อย่าว่าอโศกเลยคนนอกอโศกก็ได้ด้วย ฟังด้วยดีแล้วได้ปัญญา โอ้โหมีกุศลเยอะนะถาวร
ยิ้มรับ <laughs> ยิ้มรับเลยคุณถาวร
ปัญหาประเด็นนี้ของถาวรนี่คนอื่นได้กุศลไปด้วยโอ้โหมีบารมีเยอะเลย
ดูแล้วเป็นนิมิตให้ทราบว่าน่าจะบอกง่ายน่าจะว่าง่ายแล้ว
เพราะอะไรเพราะชื่อถาวร รู้ไหมถาวรแปลว่าอะไรเป็นตัวกูของกู ยั่งยืน <laughs> ถาวรนะยึดมั่นถือมั่น <laughs> ตั้งมันไปเปลี่ยนชื่อซะ เป็นถาไม่วร <laughs>
น้อมรับละ
เอ๊ะเคยเปลี่ยนชื่อให้ไม่ใช่เหรอ ฮะเคยไหม
ชื่อแท้ๆครับแต่ว่าผมยังไม่กล้าใช้อยู่เพราะว่าคน
โอ้ไม่กล้า
ไม่แท้
คนไม่กล้าเนี่ยก็จริง จริงคนไม่กล้าตั้งให้แล้วไม่เอาไม่ใช่กล้า อย่างนี้ก็ไม่กล้า อย่างเงี้ย
<laughs>
ว่าอะไรอย่าไปทวงเขาเลย
ครับ
อย่างเงี้ยเอามันจริงนะมันจริงบางคนไม่ไหวกับเราชื่อนี้เราไม่ไหวเรายังทำไม่ถึงมันเหนียวอ่ะ มันเป็นจริงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ครับผม ครับ พระนันครับ